โอ้ <coughs> เสียงอะไรอ่ะ สวัสดีครับ อยากนั่งด้วยอ่ะ ได้ปะ
ได้
อ่ะ อยากนั่งคันนี้ครับ มัน จวดแทะขับรถยังไงจวดแทะ โอ้ดูนี่ โอ้โห เครื่องเสียงอีก โอ้ปิดให้ผมก่อนพี่ ผมไม่ถูกกันไงไอ้เพลงหรอกครับ โอ้ ฟังทั้งวันเลยบ่นี่
อืม
ฮะ
เปิดเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
เปิดเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย โอ้
ฟังเล่นว่า
แกเหงาอ่ะ
แกเหงา
โอ้อันนี้รถใครพี่
ของ
ฮะ
ดิวแบบ
อันนี้เอาพี่รับจ้างขับเหรอ
ที่เต๋า ใช่เหรอ
ผมเหมือนได้กลิ่นรวงข้าวเลย
เมื่อกี้เนี่ย
ฮะ อ๋อเหรอ
ตอนเขา
<laughs> เนี่ยห่วย โอ้โห ก่อนข้าว
ตอนเขา
อ๋อมันเป็นอาหารเหรอ
ครับ
<laughs> โอ้ เอื้อเอื้อโอ้โห อันนี้มันเครื่องอะไรพี่ ฮะ
นะ
เจ็ตอีวะ
ดี
อ๋อพี่รับจ้างขับ
ใช่ ครับ
โอ้โห
7E 225
ฮะ
เครื่องมัน225
เอ้าไอสระนี้ก็ยังไม่ต้มนี่
ยัง
เอ้า นี่
โอ้ จับอย่างนี้แล้วเนี่ยเต็มเนี่ย มันสู้รับเลย
โอ้กินข้าวยังนี่
เดี๋ยว
กินกันไหนห่อมาบอก
ออกมา หลังสลาดเหรอ
โอ้เครื่องเสียงเลย โอ้โห โอ้คันนี้โคตรโยกเลยว่ะ ได้กี่เที่ยวแล้ว
6 7
นะ
ไม่8 8เที่ยว มา เกือบ3 โมงแล้ว
ครับ โอ้
เติมน้ำมัน
โอ้จวดจริงอ่ะนี่อู้
มา
นู่น
ครับ แบบ
พี่ คันนี้เติมน้ำมันวันเท่าไหร่คันนี้
วันละพัน
วันละพันเรือไหมวันละพันเนี่ย
ยังไม่เยอะหรอก
นะ โอ้ตีไปเลยวันละพัน
ได้ พัน
เท่าแก่เรือเท่าไหร่
รู้
ฮะ เท่าแก่เรือไหม
เหลืออยู่เหลือ
เรือเท่าไหร่เหลือเนี่ย ฮะ
วันหนึ่งอะ15เที่ยว
เท่าแก่เหลือ
วันหนึ่ง500-600
<laughs> เหลือนะไม่เรียกว่าเหลือแล้วนะ500-600นะ โอ้ยเนาะ คุ้มค่ายางไหมเนี่ย
นั่นเดียวเอายาง
ขอเพิ่มอีก
แล้วก็จะ6 ก็ 7เนาะ
<laughs> หกล้อมันต้องเหลือวันละพันเนาะ
แต่วันละพันเนี่ยสูสีอยู่เลย
อืม อย่างน้อยต้อง เอา800เนาะ
ได้
ถ้าต่ำก็800 600นี่มัน600นี่อู้ไม่ไหวหรอก
ได้ ลูกน้องอีกล่ะได้ลูกน้องอีก
อืม เสียอีก
ได้อะ
ซ่อมอีกกู ถ้ารถไม่เสียก็ไม่เป็นไรหรอก
เป็น
วิ่งได้ อืมแต่ว่ายางที่มันหมดไปเรื่อยดิเนาะ
ยางไหม
เออ ของพี่นี่ใส่ยางไอ้อะไรนะ
เก้า
ฮะ
9.5
สิบ
เจ็ด
ขอบ17ป่ะ
เจ็ด
ไอ้เรเดียนลายบ้างใช่ไหม
ได้
เส้นเท่าไหร่นะ
4,600
4,600
นะ ไปปากช่องอ่ะ บามา
มันใช้ดีไหม
ปากช่อง <laughs> ดี
พี่ใช้มานานยัง
ได้โอ้2 ปี3 ปีแล้ว
ฮะ
3 ปีแล้วใช่บ้าน
อ๋อ มันแตกไหม
ไม่เด็กครับ
ฮะ เหรอ
มัน ตึกกุยดีเลย
เหรอ
เนี่ย
อ้าวเฮ้ย เปลี่ยนเส้นทางแล้วเหรอเนี่ย
นี่ใกล้กว่า ผมพวกไม่เคยมี
โอ้นี่ยังไม่ทำสักทีครับทางตรงนี้นี่
ยัง
เอ๊ะ อืม เออ กี่วันเป่ากองพี่คันนี้
มันเป่าทุกวัน
เป่าทุกวันเลย
วัน
อืม ดีเนาะ
เท่าแก่เป่า
อ๋อ
เป่าให้
เถ้าแก่เป่าให้อีกอ้าว
ก็รถจอดอยู่บ้าน
อ๋อ
ทุ่งเสาเลย
เอาพี่ขับอย่างเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยว
<laughs> ดีแท้โอ้โห
ไม่ค่อย
เออ
ก็เช้ามา
ตอนเช้าขึ้นขับเลย
รับเลย
เถ้าแก่เช็ครถให้
ใช่
อู้แจ๋วเลยวะ
เดี๋ยวของไม่หอยเลยเช้า
เนี่ย ตอนเย็นนะ
ครับ
ตอนเย็นจอดก็ถอนก่อน
ร้อนก่อน
เถ้าแก่ซื้อให้ถอนอีก
คือกินเองเลยครับ
อ๋อ
แต่มันเช้ามาแก เป่าของให้
อันนี้พี่ขับรายวันเหรอ
ไอ้บัตร
วันเท่าไหร่
โอ้ยวัน300
300
เดือน3,000
อ๋อเป็นเดือนอีก เดือน3,000วันละ300อู้ ดีเลยวะ
คือว่าเวลาไม่มีงานก็ต้องจอด
อ๋อ ว้า
แล้ว
โอ้ย
ด้วย
โอ้คันนี้โยกมากเลย
เวลาหน้าฝนเนี่ย ไม่มีงานจอด
ขับอย่างเดียวเลยขับรถ
เดี๋ยว
ไม่ได้ทำอย่างอื่นบ่ เถ้าแกมีกี่คัน
2 คัน
ไอ้คันนั้นนะ
ได้
ไอ้คันที่เนี่ยหมากเมื่อกี้นะ
ได้ครับ
เนี่ยขาดทุนแล้ววันนี้ <laughs> อ๋อนี่ครับถึงบ่อดินแล้วเอาวันนี้ย้ายมาตักฝั่งนี้เลย โอ้นี่รถเสียพรตักเหรอ โอ้ ว่ารถเสียพีโยกแล้วคันนี้โยกกว่ารถเสียพีอีกนี่ <laughs>
มันสูง
มีโชคหน้าไหมเนี่ย
นี่
มีเหรอ
แต่มันยกมาอีก
โชคตายเลยมั้งเนี่ย
ใส่กองมาอีก
อันนี้ยกหน้าไหมนี่คันนี้
2 นิ้วครึ่ง
2 นิ้วครึ่ง ให้ดู
นำเขาแล้ว
วิธีการขับรถดำครับ พอแต่มีไหมพอแต่มีไหมอยากมีไหมรถดำนี่ถามหน่อย
โอ้โห
ฮะ
นะ
พอแต่อยากมีไหม
มันก็
ถามความรู้สึกหน่อย
อยากมีนะโอ้
ฮะ
อยากมีอยู่แล้วมัน
นะ
ดูแลหลายเลย
บอก
แบบ
เนาะ
เนี่ย
เอื้อ เหนื่อยนี่ขนาดนั่งด้วยโคตรเหนื่อยเลย
โอ้ย โยกแรง
เออ เนาะ
เป็นคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้ โยก
ลองไปขับรถผมดูอ่ะ
<laughs> นี่
โอ้ โดดดงดงเลยครับนั่งกันนี้ จานติงครับจานติง ฮะ ใคร อ้าว อันนี้ใครครับ ตะรุ่งไปไหนอ่ะ อ้าว โอ้ย 17.5 เรเดียนลายบัง โอ้โห จรวดทางเรียบเลยคันนี้ ทีมงาน นี้นี่ ตอนนี้ก็คือ ในนางรองนี่งานเยอะที่สุดแล้วนะครับ ทีมงานอื่นยังไม่กระดิกนะครับ มาแล้วเสียพีนี้ก็เจิง โอ้โหตามมาด้วยน้องมะนาว อ่ะ โอ้ยอยากใส่ท่อกรวยว่ะ <laughs> เสียงมันโหดดีนะ ช่วงนี้ก็จะอยู่กับทีมงานเสียพรบ่อยหน่อยนะครับ อะไร อะไรเนี่ย โอ้ ดูคันนี้ โอ้ยเฟืองเร็ว นี่เฟืองเร็วที่สุดเลย คันนี้ เอ๊ะไปกดทำไมนั่นน่ะ โอ้ อะไร
ฮะ
ทำอะไร
เปล่า
ฮะ
คุยกันเฉยๆ
อ๋อคุยกันเฉยๆ
บอกว่า รถแรงเกิน
อ๋ออย่าจี้ตูดบ่
ใช่อย่างที่ตูด
เนี่ย
ไม่ได้เหยียบเฉยๆ
อ๋อ
กินข้าวเรียบร้อยอิ่มจะอ้วกแล้ว นี่ตำเที่ยวเนี่ยไม่ได้กินข้าวเลย
ฮะ จริงเหรอ ดีแท้
อ้าวถาม
<laughs> ไม่จอดกินข้าวอ่ะ
ข้าวยัง
กินข้าวยังนี่
กินแล้ว
กินแล้ว
ซื้อนมกินแล้ว
อ๋อกินอยู่ไหน
กินอยู่บนรถครับซื้ออะไร
อ๋อ
นมกินบนรถไม่ได้
กินบนรถ เออโอ้
กินบนรถไม่ไหวหรอก
เนี่ย
อ้วก
เหรอ เอา
มันอิ่มเลย
เมื่อคืนจอดรถอยู่ไหนเมื่อคืน
ครับ
อยู่บ้านป่ะ
อยู่หน้าบ้านครับ
อ๋อเติมน้ำมันอยู่ไหนนี่
อยู่สองตัว
เอา
เติมวัสดุก่อสร้างมันไม่มี
อ๋อ เออ นี่คนขับคนนี้บอกเลยว่าโอ้แกแบบ ปัดให้เรียบมากครับให้แบบรถดำนี่ยืนแบบสบายๆเลยอะ ไอ้ท่อกรวยนั้นอยู่ไหนอ่ะขอหน่อยวะ ฮะ
ว่า
ฮะ
เอาไหม
เอาเลย
ไม่ซื้อใหม่600 กว่าบาท
จริงเหรอ
สั่งให้
สั่งมาให้หน่อยวะ
ไอ้นั่นมันใช้ได้ไหม
ฮะ
ตัวระบายลมเร็วอ่ะ ที่มันมีเสียงเนี่ย มันใช้ได้ไหม
ไม่ได้มั้ง
ไม่ได้ทำไมสายต่อไว้
น่าจะใช้ได้อยู่นะ
ผมจะได้ทำเสียงใส่ให้ไง
อ๋อ
มันไม่มี
น่าจะได้นะ
มีตั้งสองตัว
ก็ตอนแรกยังได้ยินเลย
ใช่ที่ไม่มีมันหลุดหาย
เหรอ
ผมทำให้ใหม่
มันหลุดหายหรือว่าคนขับเขาถอดออก
จะตัดหมดแบบไม่ได้ใส่ ไปไหนเนี่ยพี่ไปใครเนี่ย เอาท่อไหมสั่งให้
เอาอ่ะ
เอาเลยเหรอเอาปากกี่นิ้ว
10 นิ้ว
แบบเนี้ย
เออ
เอายาน
เอาอันเดียว
ผมสั่งให้เลยนะ
สั่งให้เลยแล้วก็จ่ายตังค์ให้ด้วย
อะไรนะ ไม่ได้ยินเลย
<laughs>
แต่กันไหนพี่
ฮะ
แต่กันนี่
แค่นี้แหละ
ทำคอยกของเลย
ใครทำให้ล่ะ
หลานเองเนาะ
อืม
มาทำคันนี้ด้วย
อ้าว คันนี้ยังไม่ยกเหรอ
ยัง
ไป
อันนี้ถอนอย่างเดียวไม่ยก
อ๋อ มา ไฟถอยยังไม่ติดเลยนะ อ้ำเปิดไฟเลี้ยวได้มันติดไหมเนี่ย เปิดไฟเลี้ยวหน่อย ไม่เหมือนไฟไม่ติดเดี๋ยวนะ ไฟเลี้ยวติดไหมนี่
เดี๋ยวผมลองไปดูว่า
โอ้ไม่ติดเด้ มันไม่ติดเด้
ไล่หายังหาไม่เห็นเลยฝั่งนี้ครับ
เนี่ย
ครับ
สายขาดหรือเปล่า
ตัวนี้ไม่ติด
ต้องไล่แล้วนี่
เดี๋ยว
สายขาดหรือเปล่า เอา ใส่ดินก่อนก็ได้ นี่ไฟเลี้ยวไม่ติดด้วยนี่ ติดข้างเดียว ไม่ติดทั้งฝั่งเลยทางนู้นนะ ต้องเข้าร้านใดหรือเปล่าเนี่ย ซอยก่อนครับซอยก่อน สายไฟขาดแน่นอนเลย อ้าม เปิดไฟเลี้ยวข้างนู้นดูดิไฟข้างหน้าติดไหม ติดได้เลย ฝั่งนี้ติดแสดงว่าต้องมีสายขาดทางนู้นแหละ ติด อันนี้ติด นี่น่าจะขาดหลังเลยครับ ขาดหลังแน่นอนครับ ตรงนี้ติด นี่ ติดอยู่ข้างหน้าติดนะครับนี่ติด โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ